แองกรีแองกรี
เขาอยากให้ทำคาเมล่า
แองกรีแองกี้เบิร์ด
<laughs> เขาใช้ยศแล้ว
เฮ้ย
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟไม่ได้ใช่ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับพี่พีโอเคโอเคค่ะ
ดุ๊ก
โอ้ยเอาตูดมาโชว์กล้องทำไมเนี่ย
ดุ๊กดิ๊กดุ๊ก ดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊ก
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่ขวัญก็จะมาเล่น Build Battle ค่ะ เพราะว่ามีน้องๆนะคะ คอมเมนต์กันมาเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าอยากพี่ขวัญกลับมาเล่น Build Battle นั่นเองวันนี้พี่ขวัญก็เลยชวนพี่พีมาเล่นนะคะทุกคน
วู้ฮู้
ปะเดี๋ยวเราจะไปเล่นแบบ solo mode กันเลยดีกว่านะจ๊ะ มาดูกันซิว่ามีโจทย์อะไรบ้าง โอ้โห จิม โอ้โห backpack อุ้ยเชอรี่
เชอรี่
<laughs> ได้เชอรี่เฉย
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตังมากมายไม่ยอมเรียกกัน
ไม่ยอมเล่นกันเออหรือว่าน้องแอนอันอ่ะมากันเต็มเลยทีนี้ เราจะทำเชอรี่แบบไหนให้มันดูแบบ
น้องโบน้องขวัญน้องขวัญก็ยังด
ให้มันดูมีคนแบบสนใจ
ี
งั้นเราจะทำเชอรี่แบบใส่จานแล้วกันนะทุกคน
เชอรี่ใส่จานเหรอ
ใช่แล้วแบบว่าเด็กกำลังกินผลไม้อะไรอย่างงี้
แต่กำลังกินผมทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ว้าย ใช่แล้ว
ผมอะผมว่ามีความคิดของผมแล้วว่าผมจะทำอะไรอันนะ
คุณจะทำเป็นต้นเชอรี่หรอ
โอ้ย
<laughs>
ลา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 
โอเคจานเสร็จเรียบร้อยต่อไปเราเริ่มทำเชอรี่เลยดีกว่านะครับทุกคน
ลา ลาลา
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราจะเริ่มทำเชอรี่แบบนี้ก่อนเลยแล้วกัน วางไว้สองฝั่งพอ เชอรี่มันจะเป็นแบบเชอรี่แบบ big boom เชอรี่แบบใหญ่มาก
เชอรี่น้องวายปะเชอรี่น้องวาย
ไม่ ไม่ใช่เชอรี่น้องวาย แต่เป็นเชอรี่ที่โคตร big boom
แต่เป็นเชอรี่แต่ไม่ยอมเรียกกัน
<laughs> หรือว่าน้องแอน น้องอัน น้องโบ น้องมัน น้องขวัญก็ยังดีอ่ะ เข้าใจปะ
<laughs> น้องขวัญไม่ดีอ่ะน้องขวัญไม่อ้วนน้องขวัญอ้วน
น้องขวัญอาจจะน่ารัก ว่าน้องขวัญได้ยังไงอย่าบูลลี่น้องขวัญนะ
เออ
เราต้องมาตกแต่งรายละเอียดอย่างอื่นอีกนะทุกคน ไม่ใช่แค่มีแบบเชอรี่อย่างเดียวมันไม่ได้
น้องกิฟเชอรี่ด้วยฮะ
ฮะ
<laughs> ถึงจะแบบ
ไม่ ไม่ต้องมีหรอก
ครบ
เดี๋ยวฝรั่งเขาไม่ get น้องกิฟเชอรี่อะไรเขาไม่
<laughs>
get หรอกอันนั้นอะโอเค ถือว่าโคตรเป็นเชอรี่ที่โคตรใหญ่ เราต้องตกแต่งจานของเราให้มันดูดีกว่านี้นะ
เชอรี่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 ใหญ่ไปไหมวะเนี่ย
เชอรี่ลูกโตๆรสหวานหวานอร่อยอร่อย
มันดูแบบไม่สมดุลเลยอะ
เฮ้ยทุกคนโคตรสวย คะแนนต้องมาเต็มแล้วล่ะจังหวะเนี้ย เดี๋ยวต่อไปเราต้องเปลี่ยนพื้นให้กลายเป็นไม้
โอ้ยของเราอ่ะ
ไว้ลืมผมลืมว่าต้องทำอย่างนี้ โอเค ให้มันเป็นเหมือนแบบโต๊ะไม้ อ่า เป็นโต๊ะไม้แบบนี้ เป็นเชอรี่ แล้วไงต่อ มันดูน้อยไปปะจริงๆอยากจะทำเพิ่มนะทุกคน แต่ว่ากลัวไม่ทันแล้วอะเราต้องใส่ particle เอ่อ หัวใจไปหน่อยละกัน เพื่อความแบบว่า กินฉันสิ ฉันอร่อยนะ
เอ๋
อุ้ยน่ากินมากค่ะ
ยกินฉันสิฉันอร่อยนะ
กินฉันสิฉันอร่อยนะ อยากจะเติมตาให้น้องแต่ว่าพี่พี่ลืมไปแล้วว่ามันต้องทำยังไงนะทุกคนที่มันต้องใช้แบนเนอร์อะ
เราทำได้แค่นี้แหละ <laughs> เราทำได้แค่นี้
เนี่ยที่มันจะต้องใช้แบนเนอร์ในการวาดอะ
อ๋อได้ทำลูกสตรอลูกเชอรี่ยิ้มได้อย่างเงี้ยเหรอ
เอออยากทำอะแต่มันมันมันไม่ทันแล้วแหละ ก็คงน่าจะได้เป็นแค่เชอรี่แบบนี้นะคะทุกคนก็ได้อยู่นะ ถือว่าสวยอยู่ ไม่รู้จะตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วอะเสร็จแล้วนะทุกคน หมดเวลาแล้ว โอเค ทันไหม ถึงเวลาแห่งการโหว
ทันดิครับผมนั่งเสร็จตั้งนานแล้วครับผม
ตโอ้โห คนนี้สวย เอาไปเลย good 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 good
เออให้กูด
สวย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 เฮ้ยนี่ของใครเนี่ย
อุ้ย
เป็นเชอรี่แบบเล็กน้อยอ่ะเขาให้โอเคก็พอนะ เพราะว่ามันดูเล็กเกินไป
สองอัน <laughs> ของเขาเล็กกว่านี้
เออมีแค่สองอัน <laughs> จริงเหรอ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อุ้ยตูด
แล้วทำไมต้องมีประตูด้วยอ่ะ
ตูด นั่นดิ
<laughs>
แบ็คกราวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อู้อันนี้ใหญ่มากเลย แต่มีลูกเดียว
โอ้
ให้ด้วยความที่เขาพยายามในการสร้าง
ขาวๆนี่คืออะไร
มันดูเหมือนแอปเปิลมากกว่านะมันมาลูกเดียวอ่ะ
อ๋อเงาเงา
เออมันมาลูกเดียวเหมือนแอปเปิลมาก
เขาทำเป็นเงา
เฮ้ย อันนี้ก็คล้ายๆกัน อันนี้ก็ให้ good แล้วกัน
อันนี้วางไม่สวยอ่ะ
เออ ไม่สวยไม่สวยให้โอเค ลูกมันไม่เท่ากัน อันนี้เขาน่าจะแบบเป็นการรีบ
เขาวางไม่สวยเลย
เขาน่าจะรีบเกินไป
โอ้วันนี้อะไรอะไรอ่ะอ่าเดดดี้
อ่า อันนี้มาอันเดียวอีกแล้วว่าเขาเขาเขาขอให้โอเคพอแล้วกันนะ
อะไรเดดดี้วะ โอเคพอ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
โอ้ Oh my god Oh my god Oh my god เอา epic ไปเลยนะ
ถ้าไม่มียึกยือเราจะให้ดีกว่าดีแล้วให้กูดพอมันไม่สวยอ่ะ
มันก็สวยอยู่เขาให้
อุ้ยโอ้โหนี่บ้าเป็นต้น
epic ไปแล้วโอ้โห คนนี้เขามาเป็นต้นห้อยกูดนะคนนี้ คือเชอร์รี่มันยังดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าดีตรงที่ว่ามีองค์ประกอบอะไรอย่างงี้ โอ้อันนี้ก็เชอร์รี่อยู่ในป่า
โอ้
อันนี้ทำเหมือนเขาเลยอ่ะ
อันนี้สวยค่อนข้างสวยให้กูด
อืมเขาเฉยๆอ่ะ
เพราะว่าสวยเดียว
เขาไม่เท่าไหร่นี่ของเขาเองแหละ
ไหนตาไม่เห็นมี
อ้าวยังก็ใส่ไม่ได้เขาทำไม่ทันอ่ะ
ให้ให้โอเคพอ
โอเคได้ไงอ่ะจะสวยอ่ะ
อยู่บนจาน <laughs>
อ๋อ โอเคทำไอศครีมให้โอเคเหมือนกันนะ เพราะว่าเชอร์รี่มีลูกนิดเดียวเองอะ
เอ้าไอ้กินที่ไหนลูกเชอรี่เยอะอะฮะ
โอ้ยคนได้ที่สี่
มาได้ที่กา <laughs>
<laughs> โอ้ยคนนี้ที่หนึ่งเฉยอะจริงๆอีกคนนึงที่เขาให้ epic มันสวยกว่านะ ที่เป็นเชอร์รี่ใหญ่ๆเลยอะแต่นี้เขาน่าจะให้องค์ประกอบโดยรวมว่ามันดูเยอะดี อืม มาแล้ว มาดูซิมีโจทย์อะไรบ้าง Camera Book Angry Head Moon
เกมเมร่า Angry Angry
เขาอยากให้ทำคาเมล่า
Angry Angry Bird
<laughs> เขาใช้ยศแล้ว
เฮ้ย เธอใช้ยศโกง
แน่นอน คนมันเก่ง
เธอใช้ยศโกงใน
อย่าว่าเขาใช้ยศโกงนะเขาก็แค่ใช้ยศนิดหน่อยเองเขาจะทำกล้องเป็นแบบไหนดีนะ ต้องใช้เป็นเอ่อสีขาวและสีดำน่าจะดูโอเค
<sighs> อยู่ในหัวโอเคอะ
เฮ้ย มันอยู่ในหัวโอเคว่ะ โอเคเขาเก่งนี่นาเรื่องคาเมล่า เขาชอบถ่ายรูป
ไม่จริงหรอก หัวไปงั้นแหละ <laughs>
<laughs> มั่วอย่างนั้นแหละใช่ปะ มันมีหลายกล้องมากเลย มันอยู่ที่ว่าเราจะทำกล้องแบบไหนอะทุกคน อื
เธอทำกล้องเว็บแคมเดแหวกแนว
ม กล้องเว็บแคม โอ้ เอาแบบเว็บแคมเวลาอยู่บนไอจอโน้ตบุ๊กอะนะ มันก็ไม่ใช่ครับ
<laughs>
มันก็คาเมล่าก็ได้แหละ แต่ก็แบบกลัวมันไม่ได้คะแนนนะดิ
ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ได้คะแนนอยู่แล้ว
เอ้ย ได้ไง เอ้า วางผิด
ลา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 
ลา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  อืม ทำไมเสียงมันดีเละดีเลยนะเนี่ย
เสียงวางอะเหรอ
อืม
ใช่ ก็เราปิงอะ
เราปิงเหรอ
เราปิงกันอะเราอยู่ต่างประเทศอะเข้าใจอะ
คนอื่นเขาไม่ปิงเหรอ
เราคือคนต่างชาติของชาวบ้านเขาอะเข้าใจไหมเราต้องแบบดีใจนะเราเป็นแบบ
ว้าย รู้สึกว่าเลนส์กล้องจะใหญ่เกินไปน่ะ
เนี่ย คนเมืองนอกอะคนเมืองนอกเข้าใจไหม <chuckles>
เป็นคนเมืองนอกเหรอ
ใช่เป็นคนนอกเมือง
อ่ะเป็นคนนอกเมือง
อยู่ไกลจังเลยเนี่ยบ้านเนี่ยก็จะถึงในเมืองกรุงเทพเนี่ย
โอ้ยไม่สวยอ่ะ สเกลไม่ได้ วางมุมกล้องไม่ได้ โห ผมค่อยตกแต่งเลนส์กล้องผมก็หมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย โห ผมทำไม่ทันแน่เลยอ่ะ คุณโอเคโอเค
อะไรครับอะไรครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที คุณเสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่เสร็จ
กดชัตเตอร์แชะ แชะ แชะ ตรงนี้ใช้เป็น green screen เหมือนถ่ายกำลังถ่ายงานกล้องอยู่ดีไหมนะ แล้วก็มี particle สักหน่อย โอ้โห particle อะไรดีเนี่ย firework แล้วกัน
ได้แล้ว
อ่า เหมือนถ่ายรูปแล้ว ไม่รู้สวยหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ได้เปล่า
ใช่ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
โอ้ยอยาก อยากทำตรงนี้เป็นเหมือนเชือกที่แบบ เอ่อ ห้อยกล้องอ่ะ
ทำช่วยจัดเลยตอนหลังอะ <laughs> ได้แหละต้องได้แหละ นี่
มันดูเหมือนเชือกห้อยกล้องไหมเนี่ย โอ้ยเหมือน ได้อยู่สวย
ก็ดีพลาดนิดนึงโอ้โหแก้ไม่ทัน
<laughs>
นิดหน่อย
อู้ อันนี้เขาทำเป็นคาเมล่าแบบไอ้นั่นเลย
กล้องวิดีโอ
กล้องวิดีโอ อันนี้ให้กูดให้กูด ได้อยู่ สวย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 
ให้ ให้โอเคโอเคสีไม่สวย
ไม่ใช่โอเคโอเค ของเขาเอง <laughs> มีที่ห้อยด้วย
อุ้ย อุ้ยนี่ทำสวยอะเนี่ย
เห็นว่ามีที่ห้อยด้วย
เฮ้ยสวยอะเนี่ยแต่ข้างหลังเนี่ย
ว้าว ข้างหลังไม่มีอะไรไง โล่งๆให้ความโล่งๆ
ข้างหลังไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เอ้ย นี่เขาแบบกล้องเซลฟี่ เซลฟี่กันหน่อยไหมล่ะ อ่า
อ๋อว่าจะมุมบนให้โอเคอะ
เออ ให้ ให้เขาให้กุดว่ะ เฮ้ย นี่กล้องถ่ายหนังอีกแล้ว
ไม่ใช่กล้องถ่ายหนังกล้องแบบโบราณอ่ะ
อ๋อ
ถ่ายแบบ
อันนี้ให้โอเคแล้วกันนะดูรายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่
เชะ โอเคอะ
อันนี้เป็นไงครับ
เนี่ยเอ้ยถ่ายคน <chuckles>
อุ้ย อันนี้ก็กำลังถ่ายรูปมาแล้ว
เฮ้ยว่าเธอมาดูหลังเธอมาดูข้างหลัง
เออ อ๋อ
เธอใส่ใจ
เฮ้ย เขาใส่ใจรายละเอียด
แล้ว
เขาให้มาแล้ว เฮ้ย โอเคก็สวย โอเคก็เอากูดไปละเฮ้ยเฮ้ยโอเคเขาก็มีถ่ายถ่ายสีแดง ตรงข้างหลังก็เป็นสีแดงแล้วก็มีรายละเอียดว่ะเฮ้ยนี่ก็เป็นกล้อง
เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะเนี่ยอันนี้เป็นกล้องฟิล์มไงกล้องฟิล์ม
อันนี้ก็ อันนี้ให้โอเคพอแล้วกันนะมันดูยังไม่เท่าไหร่เออใช่
แต่ยังทำเหมือนทำไม่เสร็จ โอเค
อู้อันนี้ก็สวย
กล้องเทาอ่า
อืม
อืมพอได้นะพอได้นะ
สวยกันทุกคนเลยอ่ะ
แต่ โอเคพอให้เราให้โอเคพอไม่ถูกใจเฮ้ย
เฮ้ย นี่เป็นรูปกระดูก
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ เขามีความ adapt
แต่ข้างหน้ากับข้างหลังมันคนละรูป
เออแต่มันคนละรูปกัน <laughs> คนละรูปกัน
ให้กูให้กูอะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อกล้องนี่ไง
อ๋อ กล้องแบบเหมือนกล้องฟิล์มป่ะ แบบมีไอ้นั่นออกมา
เออโอเคแล้วกันนะ
อืม อันนี้ก็ให้โอเค เฮ้ย นี่เล็กจังเลย
โอ้ยอันนี้ Super Poop
อันนี้เล็กเกินไป เวลาไม่ต้องเยอะ
เราบวช Super Poop เลยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่กล้องวิดีโอเหรอ น่าจะกล้องวิดีโอนะ ให้โอเค
แปลกๆว่ะ
แต่อ๋อเฮ้ย
ยังดูไม่ค่อยรู้เรื่อง
เฮ้ยมันดูเป็น
งง
อู้เอ้า
<coughs>
คนนี้ได้เหรอ
What
อู้
อ๋อคนนี้เอาคนนี้ได้อยู่แล้วคนนี้เก่ง
เขาได้ที่สิบ
เขาได้เท่าไหร่อ่ะ
เขาได้ที่สิบ เขาสวยขนาดนั้นเขาได้ที่สิบ
เขาได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
เขาได้ที่สิบ
ดูไงอ่ะ
กดทีดูไง ดูสกอร์ได้
เขาได้ที่สี่เขาได้ที่สี่
เขาได้ที่สี่แล้วเขาได้ที่สิบ อะไรกันครับเนี่ย ผมว่าจะทำสวยอะ
<laughs> เออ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 
สงสัยการกลับมาของเรามันจะไม่ comeback เท่าไหร่วะทุกคน <laughs> ว่าพี่ทำสวยมากเลยนะ
เฮ้ยแต่ตาแรกก็ได้อยู่ไงเชอรี่อ่ะ เชอรี่ได้ไหมเชอรี่ก็ได้ที่สี่เนี่ย
เชอรี่มันธรรมดามากเลยอ่ะ โอ้โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย